สวัสดีครับ FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาตามผลออกวันที่ 31 เดือน 3 พ.ศ. 2568 นะครับกับแนวทางลาวพัฒนา ครับแนวทางก็เป็นการคิดการคำนวณนะครับนำผลที่ออกมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่นจาก 0 ถึง 9 คัดให้เหลืออยู่แค่ 2 ตัวที่มีโอกาสมามากกว่าตัวเลขอื่น ฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยงเพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไร เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขน่าจะเป็นไปได้เท่านั้น ก็ขอให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ก็มาดูผลออกนะครับผลออกวันที่ 31 ออก 5 5 6 6 4 7 5 5 6 6 4 7นะครับ6ตัว ส่วนเลขล่าง ที่เล่นกันที่ลาวแล้วก็ริมฝั่งโขงนะครับก็จะเป็น55นะครับก็คือหลักแสนกับหลักหมื่น ส่วนเลขล่างที่เล่นกันทั่วไปนะครับก็คือหลักพันกับหลักร้อยนะครับออก66ส่วน3ตัวบนก็6 4 7แล้วก็47นะครับ แนวทางก็ลบเลข2ไปเนาะนะครับตัวที่เข้านะครับเข้าตัวที่ผมไม่ได้เน้นด้วยนะครับ มีใครได้หรือเปล่าไม่รู้ ตัวเน้นผมไม่เข้านะครับเข้า7วิ่งโลดอย่างเดียว นะครับก็อย่างน้อยก็เลขวิ่งก็ยังไม่หลุดเนาะนะครับ2ตัว แต่ว่าตัวเน้นวันนี้ไม่เข้านะครับ ผมก็เน้นให้ถูกตัวด้วยนะครับ27แต่ว่าเลขเด่นเลข2ผมมันหลุดนะครับ ก็เลยเข้า47เลย นะครับ เลข5ก็มีในชุดวิน นะครับ ก็ไม่ ขยายเนาะก็ตามนี้นะครับผลออกนะครับ ก็เข้า7วิ่งโลดตัวที่ผมไม่ได้เน้นนะครับชุดวินก็ถือว่าหลุดนะครับ เข้าเลข7ตัวเดียว ครับก็ยังดีนะครับแนวทางนะครับวิ่งลูดยังเข้านะครับก็มาตามกันต่อเนาะสำหรับวันที่ 2วันที่2เดือน4แล้วเนาะเดือน4 พ.ศ. 2568 นะครับลาวพัฒนานะครับ ครับผมก็พูดต้นคลิปไปแล้วนะครับแนวทางของผมก็เป็นการวิเคราะห์ตัวเลขนะครับ ก็ตัวที่นำไปใช้ก็คือเลขที่น่าจะเป็นไปได้เท่านั้นนะครับเพราะเราไม่ทราบหรอกนะครับว่าผลมันจะออกอะไร นะครับแนวทางแต่ละแนวทางก็เกิดจากการคิดและการวิเคราะห์ตัวเลข ครับ ครับมาดูสำหรับแนวทางลาวพัฒนาวันที่2วันนี้ผมให้ชุดวิน06782 0 6 7 8 2ส่วนเลขเด่น วันนี้ผมได้เลข 8กับเลข0นะครับ เลข0กับเลข8ส่วนตัวที่ผมจะเน้นให้นะครับเน้นให้ที่เลข0ครับผมเน้นให้ที่เลข0นะครับเลขตัวเดียวที่ผมเคยลงให้ประจำก็คือ ตัวนี้นะครับ แต่ว่าใครดูต้นคลิปเมื่อกี้นะครับผมให้ที่เลข2เนาะมันจะออกย้อนหลังนะครับฉะนั้นวันนี้ผมจะจับ เลขเด่นมันติดเลข2อยู่นะครับ นั้นผมจับให้แค่3ชุด เลือกจับให้แค่3ชุดนะครับ07 08 02 3ชุดแค่นี้นะครับ ถามว่าตัวที่ผมชอบชุดไหนผมชอบชุดนี้นะครับ0220 ส่วนใครเล่นเลข8ก็80นะครับ3ตัว ผมจับให้ที่602 620เอา602แล้วกันเนาะ602 702 802 3ตัว3ชุดนะครับ จริงๆชุดที่ผมเน้นที่ชอบที่สุดผมชอบชุดนี้นะครับ802ส่วนใครที่ต้องการเล่นเลขเบิ้ลนะครับก็เอาเลขเด่นมาเบิ้ลเนาะซึ่งก็มี00กับ88นะครับ00 88หรือว่าใครจะจับเพิ่มอีกตัวหนึ่งก็ได้6ผมไม่ได้จับนะครับ06ไม่ได้จับก็จับเพิ่มก็ได้นะครับ ก็จับให้เลยเนาะอ่ะ เป็น4ชุด นะครับ06 07 08แล้วก็02 3ตัวก็602 702แล้วก็802กับใครที่รับแนวทางก็แคปเอาไว้นะครับ กับท้ายนี้ผมก็ขออวยพรนะครับให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดีนะครับในวันที่2เดือน4พ.ศ. 2568นะครับก็ขอให้โชคดีทุกท่าน หยิบจับตัวไหนไปใช้ก็ขอให้เข้าขอให้ถูกนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ